สวัสดีครับ ชาว ThaiMyth ทุกท่านครับ กลับมาพบกับแอดคนเดิมนะครับ ในรายการ ThaiMyth เล่าข่าวดัง ทางช่อง ThaiMyth นี่แหละครับ ช่องเดียวเลยที่เราจะมามองปัจจุบัน ผ่านรอยประวัติศาสตร์คาดการณ์อนาคตกันแบบถึงลูกถึงคน ถึงพริกถึงขิง วันนี้แอดมีเรื่อง เอ่อร้อนๆใหญ่ ๆ เลย สะเทือนไปทั้งวงการสื่อโลก มาเจาะลึกให้ชาว ThaiMyth ฟังกันแบบกัดไม่ปล่อย จำกันได้ไหมครับ ไอ้เรื่องงามไส้ครั้งใหญ่ที่ BBC สื่อดังคับฟ้าจากอังกฤษเนี่ยเคยทำกับประเทศไทยเราไว้ สร้างสารคดีด้านมืดของประเทศไทย อืม ใส่สีตีไข่บิดเบือนจนประเทศเราเสียหาย ภาพลักษณ์นี่ป่นปี้ไปทั่วโลกเลย ตอนนั้นก็โดนด่าจนแทบไม่มีที่ยืน แอดก็นึกในใจ แม่โดนไปขนาดนั้น คงจะเข็ดหลาบสำนึกได้บ้างสินะที่ไหนได้ครับชาว ThaiMyth ล่าสุดนี่กลับมาอีกแล้ว สันดานเดิมที่มันแก้ไม่หายจริง ๆ แถมคราวนี้เล่นใหญ่เล่นแรงกว่าเดิมหลายเท่า เล่นกับใครไม่เล่น ดันไปเล่นกับโดนัลด์ ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐซะด้วย โอ้โห ชาว ThaiMyth ฟังให้ดีนะครับ งานนี้ไม่ใช่แค่ดราม่าน้ำเน่าธรรมดาธรรมดานะ แต่มันส่อแววจะเป็นมหากาพย์นำไปสู่การล่มสลายครั้งประวัติศาสตร์ของไอ้สื่อยักษ์ใหญ่แต่ไร้จรรยาบรรณอย่าง BBC เลยทีเดียว คำถามคือมันเกิดบ้าอะไรขึ้นอีก ทำไมองค์กรสื่อที่เคยแบกป้ายความน่าเชื่อถือระดับโลก ถึงได้ทำตัวโง่เง่าต่ำตมซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่รู้จักจำแบบนี้ เรื่องราวมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนยังไง แล้วไอ้เรื่องที่ว่าผู้บริหารระดับโคตรบิ๊กต้องลาออกยกแผงเนี่ย มันจริงเท็จแค่ไหน แถมเรื่องเด็ดที่ทรัมป์แกแค้นจัด ขู่ฟ้องเรียกค่าเสียหายเป็นพันล้านเหรียญสหรัฐเนี่ย มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรอีก โอ้โห ต้องตามติดกันให้ดีๆ ใน ThaiMyth เล่าข่าวดังวันนี้เลยครับ แอดบอกเลยว่าเรื่องพีคๆมันรออยู่ช่วงท้ายๆ ใครพลาดนี่ถือว่าน่าเสียดายสุดๆ รับรองว่าแซ่บกว่าต้มยำกุ้งน้ำข้นแน่นอน เอาเลยครับมาเริ่มผ่าพิสูจน์ความเน่าเฟะครั้งนี้กันเลย เรื่องมันแดงโพลงขึ้นมาสดๆ ร้อนๆ ชนิดที่เรียกว่าควันยังกรุ่นๆ อยู่เลยครับชาว ThaiMyth เมื่อมีเอกสารลับจากภายในรั้ว BBC เองแท้ๆ นี่แหละ ดันหลุดรั่วไปถึงมือสื่อคู่แข่งอย่างหนังสือพิมพ์ The Telegraph ของอังกฤษแหมสงสัยข้างในคงทนความอัปยศไม่ไหวเหมือนกันนะ เอกสารที่ว่าเนี่ย มันแฉโพยแบบหมดเปลือยว่า ในรายการสารคดีเรือธงแนวสืบสวนสอบสวนชื่อโคตรดังของ BBC อย่าง Panorama เนี่ยนะ มีการเล่นสกปรกครั้งใหญ่ เล่นไม่ซื่อด้วยการตัดต่อคำพูดของโดนัลด์ ทรัมป์ฟังดีๆนะครับชาว ThaiMyth นี่ไม่ใช่การตัดต่อธรรมดาธรรมดาแบบที่พลาดนิดๆหน่อยๆนะ แต่มันเป็นการตัดต่อแบบโอ้โห ต้องใช้คำว่าโคตรจงใจและเลวร้ายเลยทีเดียว พวกเขาทำอะไรเหนอ ลองนึกภาพตามแอดนะครับ พวกเขาไปเอาคำพูดสองท่อนที่ทรัมป์พูดในวาระต่างกัน พูดคนละช่วงเวลาห่างกันเป็นชั่วโมงเลยนะ แต่ BBC เอามาแปะติดกันหน้าตาเฉย ราวกับว่าเป็นประโยคต่อเนื่องกัน ทำแบบนี้เพื่ออะไร เป้าหมายมันชัดเจนยิ่งกว่าพระอาทิตย์ตอนเที่ยงวันครับ ก็เพื่อจะสร้างภาพลวงตาให้คนดูเชื่อว่าทรัมป์เนี่ยเป็นคนปลุกระดมม็อบผู้สนับสนุนของตัวเองอย่างต่อเนื่อง ให้บุกเข้าไปในอาคารรัฐสภาสหรัฐ หรือ Capitol Hill ในเหตุการณ์วันที่ หก มกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไงล่ะครับ เห็นไหมครับชาว ThaiMyth ทำกันถึงขนาดนี้มันไม่ใช่แค่ความผิดพลาดทางเทคนิคเล็ก ๆ น้อย ๆ แล้ว แต่มันคือการเจตนาบิดเบือนความจริง มันคือการสร้างเรื่อง สร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาเพื่อทำลายล้างทางการเมืองกันชัดๆ นี่มันข้ามเส้นจริยธรรมสื่อไปไกลลิบโลกแล้ว มันคือการทรยศต่อคนดูที่เขาอุตส่าห์ไว้ใจ นี่มันอาชญากรรมทางสื่อสารมวลชนชัดๆ แล้วเรื่องมันไม่ได้มีแค่เรื่องฉาวโฉ่ของการตัดต่อคลิปทรัมป์อย่างเดียวนะครับ ชาว ThaiMyth ในเอกสารลับชุดเดียวกันที่รั่วออกมาเนี่ยยังเผยให้เห็นความเน่าเฟะภายในองค์กร BBC อีกเพียบ มีการพูดถึงความกังวลอย่างหนักของคนใน BBC เอง เกี่ยวกับปัญหาเรื่องความเอียงกระเท่เร่อย่างร้ายแรง ในการนำเสนอข่าวสงครามระหว่างอิสราเอลกับกาซาหรือแม้แต่ประเด็นที่ละเอียดอ่อนอย่างเรื่องคนข้ามเพศด้วย โอ้โห แสดงว่าไอ้ความเป็นกลางที่ BBC เคยป่าวประกาศนักหนาเนี่ย มันเป็นแค่หน้ากากสินะ ข้างในนี้มันเต็มไปด้วยอคติ ความลำเอียง และน่าจะมีการเมืองภายในที่สกปรกเล่นงานกันอยู่แน่ๆ ปัญหาภายในมันคงหมักหมมบ่มเพาะความชั่วร้ายมานาน จนวันนี้มันระเบิดออกมาให้ชาวโลกได้เห็นไงล่ะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องทรัมป์เรื่องเดียว แต่มันคือยอดภูเขาน้ำแข็งของปัญหาทั้งหมด อย่างที่ปรัชญาประจำช่อง ThaiMyth ของเราย้ำเตือนอยู่เสมอว่า เราต้องมองปัจจุบันผ่านรอยประวัติศาสตร์ เพื่อให้เข้าใจรากเหง้าของปัญหาและคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปได้ พอเราเอากระจกประวัติศาสตร์มาส่องดูพฤติกรรมของ บี บี ซี ครั้งนี้ปุ๊บ โอ้โห ภาพมันชัดแจ๋วเลยครับชาว ThaiMyth ว่าไอการทำเรื่องงามไส้ไร้จรรยาบรรณแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่ครั้งแรกของ BBC เลยแม้แต่น้อย ชาว ThaiMyth ที่ติดตามช่อง ThaiMyth มานาน คงยังจำวีรกรรมสุดแสบที่ BBC เคยทำกับประเทศไทยของเราได้ใช่ไหมครับ กับสารคดีเรื่องด้านมืดของประเทศไทย Thailand's Dark Side เนี่ย ตอนนั้นมันสร้างความโกรธแค้นให้กับคนไทยทั้งประเทศ และถูกประณามหยามเหยียดจากคนดูทั่วโลกเลยนะ ข้อหาคืออะไร ก็คือการนำเสนอข้อมูลที่บิดเบือนอย่างร้ายกาจ เลือกแต่แง่มุมแย่ๆมาขยายความ ใส่ร้ายป้ายสี มีอคติชัดเจน เพื่อสร้างภาพลบให้กับประเทศไทยเราในสายตาชาวโลกอย่างน่าเกลียดที่สุด ตอนนั้นแอดเองก็เป็นคนหนึ่งที่ออกมาด่า บี บี ซี อย่างเผ็ดร้อน มันเจ็บใจนะชาว ThaiMyth ที่สื่อระดับโลกทำตัวเหมือนอันธพาลแบบนี้ เรานึกว่าโดนบทเรียนราคาแพงขนาดนั้นไปแล้ว บี บี ซี จะเข็ด จะหลาบจำ จะกลับไปทบทวนมาตรฐานทางจริยธรรมของตัวเองบ้าง แต่นี่อะไรครับ ผ่านไปไม่กี่ปี กลับมาทำผิดซ้ำสองซ้ำสามอีกแล้ว คราวนี้กับทรัมป์ มันสะท้อนให้เห็นเนื้อแท้เลยนะชาว ThaiMyth ว่าองค์กรนี้มันไม่ได้เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดเลยแม้แต่น้อย มันเหมือนคนทำผิดซ้ำซากที่ไม่เคยคิดจะสำนึกผิดจริง ๆ จังๆ สักที หรือว่า หรือว่าที่มันเป็นแบบนี้ เพราะลึกๆแล้ว BBC มันมีวาระซ่อนเร้น Hidden Agenda บางอย่างอยู่เบื้องหลังการกระทำเหล่านี้กันแน่ เป็นเครื่องมือของใคร รับงานใครมา อันนี้แหละครับ คือคำถามใหญ่ที่ ThaiMyth เล่าข่าวดัง อยากชวนชาว ThaiMyth ขบคิดกันดัง ๆ เลย มันต้องมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นแน่ ๆ เอาล่ะ กลับมาที่เรื่องปัจจุบัน พอไอ้เรื่องฉาวโฉ่เรื่องการตัดต่อคลิปทรัมป์ในรายการ Panorama มันแดงรอกออกมาสู่สาธารณะเท่านั้นแหละครับ โอ้โห เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งองค์กร BBC เลยทีเดียว แรงสั่นสะเทือนมันรุนแรงขนาดไหนเนอะหรอครับ ขนาดที่ว่าผู้บริหารระดับโคตรบิ๊ก สูงสุดถึงสองคนต้องรีบเผ่น ประกาศลาออกจากตำแหน่งทันที เพื่อสังเวยความผิดพลาด หรือจะเรียกว่าหนีเอาตัวรอดก็ไม่รู้สินะ คนแรกที่ต้องเก็บของกลับบ้านเก่าไปก่อนใครเพื่อน คือทิมเดวี คนนี้ตำแหน่งใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มนะครับ เป็นถึงผู้อำนวยการใหญ่หรือ Director General พูดง่ายๆ คือเป็นเบอร์หนึ่ง คุมบังเหียน BBC ทั้งองค์กรนั่นแหละครับ เพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งได้แค่ ห้า ปีเท่านั้นเอง สุดท้ายก็ไปไม่รอด ต้องสังเวยเก้าอี้ให้กับความเน่าเฟะครั้งนี้ไป เดวี่ก็ออกมาพูดหล่อๆ ตามสไตล์ผู้บริหารที่กำลังจะตกงานนั่นแหละครับ บอกประมาณว่ามาตรฐานการทำข่าวของ BBC น่ะ มันยังดีอยู่ ยังเป็นที่ยอมรับทั่วโลก blah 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 แต่เมื่อมันเกิดข้อผิดพลาด แหม ใช้คำซะเบาเชียว ทั้งที่มันคือการเจตนาบิดเบือน ตัวเขาในฐานะผู้นำสูงสุดก็ต้องแสดงความรับผิดชอบ โอ้โหพ่อคุณ เพิ่งจะมารับผิดชอบเอาตอนที่เรื่องมันฉาวโฉ่ไปทั่วโลกแล้วเนี่ยนะ ถ้าเอกสารไม่รั่วจะรับผิดชอบไหม แอดละสงสัยจริง ๆ ยังไม่หมดครับ ถึงพนักงานทุกคนเลยนะ บอกว่าไอ้ดราม่าเรื่องรายการ Panorama เนี่ย มันบานปลายจนสร้างความเสียหายกับชื่อเสียงและเกียรติภูมิขององค์กรอย่างหนักหนาสาหัสจริง ๆ เธอเลยขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว แต่แต่ยังไม่วายแอบปากแข็งนะครับชาว ThaiMyth ในอีเมลฉบับเดียวกันนั้น เธอกลับบอกว่าไอ้ข้อกล่าวหาล่าสุดที่ว่า BBC กลายเป็นสถาบันข่าวที่มีอคติน่ะ มันเป็นเรื่องเท็จ อ้าว ตกลงยังไงกันแน่แม่คุณ จะรับผิดชอบแต่ก็ยังปฏิเสธข้อกล่าวหาหลักเนี่ยนะ แบบนี้เขาเรียกว่าแท้จนสีข้างถลอกหรือเปล่า ผิดก็ยอมรับผิดไปสิครับ จะดื้อดึงไปเพื่ออะไร ยิ่งทำให้คนเขากังขาในความจริงใจเข้าไปใหญ่ แล้วชาวไทยวิทย์คิดว่า คนอย่างโดนัลด์ทรัมป์ที่โดนเล่นงานสกปรกแบบเนี้ยเขาจะยอมนั่งเฉยๆให้ BBC ลอยนวลเหรอครับ ฝันไปเถอะ ไม่มีทางซะหรอก พอเรื่องนี้เป็นข่าวดังปุ๊บ ทรัมป์ก็ออกมาเคลื่อนไหวทันที โพสต์ผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียส่วนตัวของแกเลย อย่าง Truth Social นะขอบคุณหนังสือพิมพ์ The Telegraph ที่หาญกล้าออกมาแฉความจริง แล้วก็ตามสไตล์ทรัมป์ครับ จัดหนักจัดเต็ม ด่ากราดผู้บริหาร BBC ชุดนี้ว่าเป็นพวกไม่ซื่อสัตย์ dishonest เป็นนักข่าวทุจริต crooked reporters กันเลยทีเดียว โอ้โห แรงแต่ชาวไทยมิตรครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น นี่อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่แท้จริงของ BBC ก็ว่าได้ เพราะตอนนี้มีข่าวลือที่ดังกระหึ่มไปทั่ววงการกฎหมายและการเมืองเลย ว่าทีมทนายความระดับพระกาฬของทรัมป์กำลังเตรียมการขั้นสุดท้าย ที่จะยื่นฟ้องร้อง BBC เรียกค่าเสียหายแบบมโหฬารชนิดที่ BBC อาจจะต้องล้มละลายกันไปข้างหนึ่งเลย ตัวเลขที่ลือกันให้แซดเนี่ยมันสูงถึงระดับพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับพันล้านดอลลาร์ไม่ใช่บาทไทยนะ ฟ้องฐานอะไรนะเหรอ ไม่ใช่ฟ้องหมิ่นประมาทธรรมดานะครับ แต่ฟ้องในข้อหาที่หนักหนาสาหัสกว่านั้นเยอะในกฎหมายอเมริกา นั่นคือข้อหาเจตนาร้าย หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า actual malice นั่นแหละครับคำนี้สำคัญมากนะชาวไทยมิตร แอดขออธิบายง่ายๆ แบบภาษาชาวบ้านนี้ฟัง actual malice ในทางกฎหมายที่โน่นเนี่ยมันหมายถึงการที่สื่อนำเสนอข้อมูล โดยที่รู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นเรื่องเท็จ แต่ก็ยังดันทุลังเสนอออกไป หรือการนำเสนอข้อมูลโดยไม่ใส่ใจอย่างร้ายแรงว่า ข้อมูลนั้นมันจะจริงหรือเท็จกันแน่ ขอแค่ให้ได้ทำลายชื่อเสียงเป้าหมายก็พอ ซึ่งการจะพิสูจน์ actual malice เนี่ยมันยากมากนะ โดยเฉพาะกับบุคคลสาธารณะอย่างทรัมป์ แต่ถ้าทีมทนายของทรัมป์เขามั่นใจว่ามีหลักฐานเด็ดพอ ที่จะพิสูจน์เจตนาร้ายของ BBC ได้แล้วก็ งานนี้ BBC อาจจะต้องจ่ายค่าโง่ เอ้ย ค่าเสียหายที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ร้อยกว่าปีขององค์กรเลยทีเดียว เตรียมตัวจ่ายจนหน้าเขียวได้เลย และไม่ใช่แค่ทรัมป์คนเดียวนะครับที่มอง BBC ในแง่ลบขนาดนี้ ขนาดทำเนียบขาวของรัฐบาลสหรัฐเอง ก่อนหน้านี้ก็เคยออกมาตำหนิ การทำงานของ BBC อย่างรุนแรง ในประเด็นความลำเอียงเหมือนกันนะ เคยมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงออกมาพูดเลยว่า BBC เนี่ยนับวันยิ่งทำตัวเหมือนองค์กรโฆษณาชวนเชื่อ propaganda organization เข้าไปทุกที โอ้โห โดนทั้งคู่ปรับเก่าอย่างทรัมป์ โดนทั้งหน่วยงานรัฐบาลปัจจุบันของสหรัฐ แหม่เรียกว่าตอนนี้ BBC โดนรุมยำ โดนด่าจากทุกทิศทุกทาง ทั้งในอังกฤษเองและต่างประเทศเลยครับชาวไทยมิตรรัก ชื่อเสียงที่เคยสั่งสมมานี่แทบจะละลายหายไปกับตา เอาละครับชาวไทยมิตรรัก หลังจากที่เรามองปัจจุบันและมองย้อนอดีตกันไปแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาใช้แว่นขยายของไทยมิธเพื่อคาดการณ์อนาคตของ BBC กันบ้างตามสไตล์ของช่องเรา ชาวไทยมิธทราบกันไหมครับว่า BBC หรือชื่อเต็มๆที่ยาวเหยียดว่า British Broadcasting Corporation เนี้ยเขาได้เงินทุนหลักในการดำเนินกิจการมาจากไหน ไม่ใช่จากการขายโฆษณานาทีละเป็นแสนเป็นล้านเหมือนทีวีบ้านเราส่วนใหญ่นะครับ แต่แหล่งเงินทุนหลักของ BBC มาจากสิ่งที่เรียกว่า ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตโทรทัศน์ หรือ ที วี License Fee ที่แอดขอเรียกว่าค่าตั๋งดูทีวีแล้วกันนะ จะได้เห็นภาพชัดๆ คือทุกครัวเรือนในสหราชอาณาจักร อังกฤษ สกอตแลนด์ เวลส์ ไอร์แลนด์เหนือ ที่มีเครื่องรับโทรทัศน์ หรือแม้กระทั่งดูรายการสดผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ย ต้องจ่ายเงินก้อนนี้ให้กับ BBC เป็นรายปี ปีละหลายพันบาทเลยนะ พูดง่ายๆ ก็คือ BBC มันดำรงอยู่ได้ด้วยเงินภาษีของประชาชนชาวอังกฤษล้วนๆนั่นแหละครับ เขาควักเงินจ่ายเพื่อให้ BBC ทำหน้าที่เป็นสื่อสาธารณะที่มีคุณภาพ เป็นกลางและรับใช้สังคมอย่างแท้จริง แต่แต่เมื่อ BBC ทำตัวเหลวแหลกซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ล่ะครับ ชาว ThaiMyth ถึงแม้ว่าผลสำรวจความคิดเห็นล่าสุดก่อนเรื่องฉาวครั้งนี้จะแดงขึ้นมา จะยังบอกว่าคนอังกฤษส่วนใหญ่ ยังคงเชื่อถือ BBC เป็นอันดับหนึ่งในฐานะแบรนด์ข่าว ก็ตาม ซึ่งก็น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันนะ อาจจะเพราะความผูกพันเก่าแก่ แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย BBC ก็ถูกสื่ออื่น ๆ ในประเทศ โดยเฉพาะสื่อฝ่ายขวาและนักวิจารณ์บนโลกโซเชียลมีเดียถล่มยับตรวจสอบ และวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงชนิดรายวันเลยนะ โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องความเป็นกลาง ที่นับวันยิ่งหาไม่เจอ ยิ่งในยุคที่การเมืองและสังคมโลกมันแบ่งขั้วแตกแยกกันอย่างรุนแรงสุดขีดแบบนี้ การที่ BBC ซึ่งควรจะเป็นกรรมการที่น่าเชื่อถือกลับลงมาเล่นเอง เลือกข้าง มีอคติอย่างชัดเจน แถมยังทำเรื่องงามไส้ซ้ำๆตั้งแต่เรื่องประเทศไทยเรามาจนถึงเรื่องทรัมป์ล่าสุดเนี่ย มันยิ่งเป็นการบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือ ความไว้วางใจที่บรรพบุรุษของ BBC เขาอุตสาห์สั่งสมมานานเป็นร้อยปี จนตอนนี้มันแทบจะไม่เหลือซากแล้วในสายตาของคนจำนวนมาก ทั้งในและนอกประเทศอังกฤษเอง แอดฟันธงเลยนะครับ ชาว ThaiMyth จากการมองปัจจุบันผ่านรอยประวัติศาสตร์ที่เราทำกันมาตลอดในรายการ ThaiMyth เล่าข่าวดังเนี่ย แอดมองว่าเรื่องฉาวโฉ่ครั้งนี้ อาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้หลังอูฐที่ชื่อ BBC หักสะบั้นลง นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายครั้งใหญ่อย่างแท้จริงก็เป็นได้นะ จากองค์กรสื่อสาธารณะที่เคยเป็นเสาหลักแห่งความจริง เป็นมาตรฐานทองคำที่สื่อทั่วโลกเคยยึดถือเป็นแบบอย่างกำลังจะกลายสภาพไปเป็นแค่เครื่องมือทางการเมือง ที่ถูกใช้เพื่อโจมตีฝ่ายตรงข้ามอย่างไร้ซึ่งจริยธรรมไร้ยางอาย และดูเหมือนว่า BBC กำลังจะต้องจ่ายราคาที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ขององค์กรเลยทีเดียว ทั้งจากการฟ้องร้องมูลค่ามหาศาลจากทรัมป์และที่สำคัญยิ่งกว่า ที่การเสื่อมศรัทธาอย่างถาวรจากประชาชนเจ้าของเงินภาษีที่เคยอุ้มชูมันมาตลอด นี่คือบทเรียนราคาแพงมหาศาลจริง ๆ นะครับ ชาว ThaiMyth มันตอกย้ำสัจธรรมที่ว่า ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันท่วมท้น ท่วมหัวยิ่งกว่าน้ำท่วมกรุงเทพแบบนี้ สื่อมวลชนสำนักไหนก็ตาม ที่ไม่ยึดมั่นในหลักการพื้นฐานที่สุดของวิชาชีพตัวเอง นั่นคือความจริง ความถูกต้องและความเป็นกลางเนี่ย สุดท้ายก็จะถูกประชาชน คนดูคนฟังนี่แหละครับ เป็นผู้ลงทัณฑ์เอง ความเชื่อถือที่เสียไปแล้วมันเอากลับคืนมายากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทร ไม่มีใครอุ้มชูองค์กรที่ทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชนได้ตลอดไปหรอกครับจำคำของแอดไว้ เอาล่ะครับชาว ThaiMyth มาถึงช่วงท้ายรายการ ThaiMyth เล่าข่าวดังวันนี้ แอดขอสรุปแบบรวบรัด ตัดความแต่ชัดเจนให้ฟังกันอีกครั้งนะครับ วีรกรรมสุดฉาวล่าสุดของ BBC กับการเจตนาตัดต่อคลิปเสียงของโดนัลด์ ทรัมป์ในรายการ Panorama เนี่ย มันไม่ใช่แค่ความผิดพลาดทางเทคนิค แต่มันคือการตอกย้ำปัญหาด้านจริยธรรม และความน่าเชื่อถือที่มันกัดกินองค์กรสื่อแห่งนี้มานานนมแล้ว ตั้งแต่คราวที่ทำเรื่องเลวร้ายกับประเทศไทยของเรา จนมาถึงคราวนี้กับทรัมป์ผลลัพธ์ที่เห็นทันทีคืออะไร คือผู้บริหารระดับสูงสุดสองคน ต้องระเหิดออกจากตำแหน่ง คือการถูกอดีตประธานาธิบดีมหาอำนาจอย่างสหรัฐ ขู่ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายระดับพันล้านดอลลาร์ และที่สำคัญที่สุดซึ่งเราต้องจับตาดูกันต่อไปในระยะยาวก็คือ มันอาจจะกำลังนำไปสู่จุดจบ หรืออย่างน้อยก็เป็นการเสื่อมถอยครั้งประวัติศาสตร์ของสื่อยักษ์ใหญ่ ที่เคยเป็นที่ยอมรับนับถือไปทั่วโลกอย่าง BBC ก็เป็นได้ สมควรแล้วล่ะครับ แล้วชาว ThaiMyth ล่ะครับ ฟังเรื่องราวทั้งหมดที่แอดขยี้ให้ฟังในวันนี้แล้ว คิดเห็นกับเรื่องนี้ว่ายังไงกันบ้าง เราจะยังสามารถเชื่อถือสื่อฝรั่ง สื่อยักษ์ใหญ่จากโลกตะวันตกแบบนี้ได้อีกต่อไปไหม หรือว่านี่คือสัญญาณเตือนภัยครั้งสำคัญที่บอกเราว่า ถึงเวลาแล้วที่เราในฐานะผู้บริโภคข่าวสารในยุคดิจิตอลต้องตื่นรู้ ต้องหันมาตรวจสอบข้อมูลด้วยตัวเองให้มากขึ้น คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ออกว่าอันไหนจริง อันไหนเท็จ อันไหนข่าว อันไหนความเห็น อันไหนโฆษณาชวนเชื่อ ไม่ใช่ว่าเขาป้อนอะไรมาก็อ้าปากรับเชื่อหมดทุกอย่าง เราต้องฉลาดกว่าสื่อที่ไร้จรรยาบรรณพวกนี้ให้ได้ นี่คือคำถามสำคัญที่เราทุกคนต้องขบคิดกันต่ออย่างจริงจังในยุคนี้เลยนะครับ ชาว ThaiMyth ถ้าชาว ThaiMyth เห็นว่าเรื่องราวที่แอดนำมาเล่าข่าวดังให้ฟังในวันนี้ มีความสำคัญ เป็นประโยชน์ และช่วยเปิดหูเปิดตาให้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของสื่อต่างชาติได้แล้วก็ แอดขอแรงชาว ThaiMyth ช่วยกันแชร์เรื่องนี้ออกไปให้เยอะที่สุดเลยครับ ส่งต่อให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หรือคนในครอบครัว ได้รับรู้เท่าทันสถานการณ์กันนะครับ เราต้องช่วยกันสร้างสังคมที่รู้ทันสื่อ ใครมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ อยากจะเสริมตรงไหน ด่า BBC เพิ่มเติม หรือเห็นต่างจากแอดในประเด็นไหนเชิญเลยครับ มาคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปนี้ได้เลย แอดรออ่านทุกความคิดเห็นของชาว ThaiMyth ทุกคนอยู่นะครับ ขอแบบจัดหนักจัดเต็มได้เลย และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ชาว ThaiMyth เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารการวิเคราะห์เจาะลึกแบบถึงกึ๋งกัดไม่ปล่อย แบบฉบับ ThaiMyth ที่จะพาชาว ThaiMyth มองปัจจุบันผ่านรอยประวัติศาสตร์คาดการณ์อนาคตไปด้วยกันอีกในครั้งต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามหรือ subscribe ช่อง ThaiMyth ของเราไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยยิ่งดี จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว สนับสนุนช่องไทยแท้หัวใจรักชาติ อย่างช่อง ThaiMyth กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการ ThaiMyth เล่าข่าวดังก็หมดลงแล้ว แอดต้องขอลาชาว ThaiMyth ไปก่อน และพบกันใหม่คราวหน้า กับประเด็นร้อนๆที่แอดจะนำมาขยี้ให้ฟังกันอีกแน่นอน สวัสดีครับชาว ThaiMyth